โย่ <laughs> ได้ออกมาแล้วครับ <sighs> ดูบรรยากาศที่พัก ที่พักชื่อ The Beacon นะครับ Auburn Alabama เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งตรวจโควิดครั้งที่2แล้วหมด quarantine แล้วแล้วกัน <laughs> ก็เลยออกมาเดินเล่นดีกว่าสำรวจพื้นที่ซะหน่อย รู้สึกแปลกๆนะ แต่ที่จริงมันก็มี ของส่วนใหญ่ก็คล้ายๆไทยนะ แต่รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้ ที่แบบว่าได้เดิน <laughs> อยู่แถวนี้โอ้ท้องฟ้าอย่างสวย ดูดิ โอ้โห คือเมื่อเช้าไปซื้อสตาร์บัคแต่เขาไม่รับเงิน$100คือผมแลกเงินมา มันมีแต่แบงค์$100ไง ผมก็งงว่าทำไมเขาไม่รับ แล้วตอนเขาพูดว่าทำไมเขาไม่รับ ผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> คือมันเสียงมันดังแล้วผมได้ยินไม่ชัดว่าเขาพูดว่าอะไร แต่ก็ ใช้บัตรเครดิตที่เอามาจากไทยจ่ายไปก่อน บัตรเครดิตที่ไทยก็เอามาใช้ที่นี่ได้นะครับ เอาบัตรเครดิตมาก็ดีนะครับ นี่นะครับที่พักผม The Beacon อยู่ตรงข้ามกับ Auburn Research Park แล้วเดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปซื้อของ ให้ดูบ้านเมืองถนนหนทางของเขาแล้วกัน Auburn เนี่ยมันก็จะเป็นเมือง country country หน่อย ไม่ใช่เมือง big city แบบนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย อะไร ฟลอริดาอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากมาแล้วได้อารมณ์ประมาณว่าแบบว่า สงบสงบนะไม่วุ่นวายก็ที่นี่ก็โอเคครับ แต่ถึงจะเป็นแบบว่า country นะครับ มันก็มี facility ครบนะ ตึกอาคารบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีการก่อสร้างตลอด เขาก็จะมีตึกใหม่ๆ ตลอดเวลา แล้วก็ facility ต่างๆ ของเมืองเนี่ยก็ครบ แล้วก็ใหม่ แล้วก็ดีประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมมาอยู่นอกเมืองหน่อยไง ที่พักอ่ะ ถ้าจะเข้าไปตรงในเมืองต้องนั่งรถไปหรือว่าเดินไปเดินไปก็ได้นะ แต่นานหน่อย ก็ต้องนั่งรถไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็น Auburn City แต่ตอนนี้ผมกำลังเดินไป grocery store คือกำลังเดินไปหา Walmart ครับ โอเคครับ ไม่ได้มาถึง Walmart แต่มาถึง Winn-Dixie ใครรู้จักบ้าง <laughs> เดินเล่นนะ อันนี้ สายเดินเล่น American right Hello This actually what I'm looking for <laughs> Tobacco and spirits. โอเคครับ เดินมาเจอเกียร์ครับ แล้วก็ รถติดสี่แยกเป็นไงล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยตอนนี้คือเจออะไรตื่นเต้นไปหมดอู้เกียร์สวยอยู่นะ โอ้ ขายแฟนแฟนขายแฟนเกียร์ครับคันนี้อะไรครับร้อนสัสสัสๆไม่ต่างจากไทยเลยอากาศ แต่พอสูดเข้าไปแล้วรู้สึกได้เลยว่าไม่ใช่อยู่ที่ไทย <laughs> โอ้ Mercedes Benz ฮัลโหลดูสิอะไร Burger King <laughs> มีเหมือนไทยเลยเนาะ เอ๊ะหรือว่าไทยมีเหมือนที่นี่ ไทยมันต้องเป็นต้นตำรับอยู่แล้ว Burger King ใช่ไหม ไม่ใช่ที่นี่หรอก เดี๋ยวไว้โอกาสว่างๆ มา test ให้ดูครับว่านี่ หรือเปล่า แต่ผมเจอแล้ว Walmart <laughs> ไป let's go คือเรารู้สึกดีมากเลยอ่ะ มันคือความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ <laughs> เราอยากมาเรียนต่างประเทศอ่ะ คือ แค่ได้เดิน อยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นอ่ะ แม่งก็สุดๆแล้วอ่ะ คือตอนนี้ก็คือรู้สึกดีอ่ะ <laughs> แค่ได้เดินบนฟุตบาทกินน้ำ ที่ซื้อ จากเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเขาร้อนๆเหมือนไทย แต่ไม่รู้สึกแย่เลยที่ร้อน <laughs> กำลังไปทัวร์มหาลัยแล้วครับ <laughs> ฝนตกจ้า <laughs> จะได้ทัวร์ไหมเนี่ย ไปฝนตกไง
Yeah. Huh. One's a company, two's a crowd, three's a party. Come on, move around like the first rush when the school is out, when the booze is up, and the sun is down. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Slide a die, lay low, hitting heavy.
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้มาทัวร์ มหาลัยนะครับ เป็นโปรแกรมของ International Student ทั้งหมดนี้ก็เป็น International Student ที่มาเรียนที่ออเบิร์นเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ
Burn for plans tonight. Lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you.
Honors College, okay? So you can apply to be a member of the Honors College if you finish your first two semesters above a 3.5 GPA. If you plan to do graduate school one day, this is something I highly, highly suggest you.
It won't be over till the fat lady
สนามกีฬาราชมังครับ <laughs> ราชมังคลากีฬาสถาน ใหญ่ไหม
Just a big ol' ooh, smile, that's about all you gotta bring. So enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Slide a die, lay low, hitting heavy.
เท่อยู่เนาะใช่ไหม
Couple months I've been Messing with the steady.
Open for plans tonight.
As an undergrad, getting called into the building is probably not a good idea. <laughs> It's probably not, you probably in some trouble. But if you envision to get to graduate school or just want to go
อันนี้ครับที่ดังๆของออเบิร์นครับ Toomer Drugs โอเคครับ ก็ทัวร์มหาลัยจบแล้ว ข้อมูลคร่าวๆก็คือตะกี้เป็น จัตุรัส <laughs> ทูเมอร์เขาจะ celebrate กันตรงนั้นเวลาแบบมีงานแข่งขันฟุตบอลจะปา <laughs> กระดาษทิชชู่ เต็มเลย เขาบอกว่าเหมือนหิมะเลย ส่วนวันนี้ก็จบลงตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ดู a famous building ของเขาแล้วกันนะ
Calling you. Give me life divine. I long for your company. Oh, girl, you love for me is a part of me, my biology. Yeah.
โอเค that is for today <laughs> ฝรั่งปะ ก็ จบไปนะกับมหาลัยทัวร์รายละเอียดก็มีไม่มากจำไม่หมด ฟังไม่ออก <laughs> แต่น่าจะเป็น2ปีที่โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ ขอร้อง กดไลค์ กด subscribe จะได้ทำเงินจาก YouTube <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกขอบคุณครับ บ๊ายบาย